คลิปนี้นะครับเป็นคลิปจาก TikTok นะครับ ซึ่งผู้ใช้รายหนึ่งนะครับ ก็ได้ชื่นชมความสุภาพนะครับ ความเป็นระเบียบวินัย ความเรียบร้อยนะครับ ของผู้คนนะครับในระบบขนส่งสาธารณะของเมืองไทยของเรานะครับ โดยเฉพาะการเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบนะครับ แล้วก็การให้ผู้โดยสารลงจากรถก่อนนะครับ คนที่รอนะครับถึงจะขึ้นไปนะครับ ซึ่งผู้โพสต์นะครับยังเปรียบเทียบนะครับว่าประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับน่าจะต้องเรียนรู้จากกรุงเทพนะครับในเรื่องนี้ ซึ่งก็ได้มีคอมเมนต์นะครับชาวต่างชาติเนี่ยแล้วก็คนไทยมาแสดงความเห็นกันอย่างมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับท่านนี้ก็มากล่าวว่าสหราชอาณาจักรทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอน หรือว่าคนนี้นะครับมากล่าวว่าดีใจที่ได้เห็นสิ่งนี้นะ หรือว่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้มาแสดงความเห็นอีกว่าที่ญี่ปุ่นก็เหมือนกัน คอมเมนต์ต่อไป ในลอนดอนไม่สามารถทำแบบนี้ได้ หรือว่าท่านนี้นะครับก็มากล่าวถึงอังกฤษอีกนะครับว่าที่สหราชอาณาจักรคนจะกรูขึ้นรถทันทีเลย หรือว่าคนนี้นะครับมากล่าวว่าโอ้โหดูดีมากเลยนะ หรือว่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับมาแสดงความคิดเห็นถึงชาวเอเชียนะครับ เอาจริงๆนะเอเชียเนี่ยทำอะไรดีกว่าเราจริงๆนะในเรื่องแบบนี้เนี่ย หรือว่าท่านนี้ครับมากล่าวว่าน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ต่อไปครับมากล่าวว่ารถไฟใต้ดินในลอนดอนเทียบไม่ติดเลย คอมเมนต์ต่อไป ฉันนึกว่ามันเป็นเรื่องปกติทั่วโลกนะ เพราะว่าฉันอยู่สิงคโปร์ หรือว่าท่านต่อมานะครับ ก็มาเล่าประสบการณ์นะครับ ตอนที่ฉันมาเที่ยวกรุงเทพครั้งแรก ฉันตกใจมากที่ทุกคนยืนต่อแถวอย่างเป็นระเบียบ ไม่มีใครแซงเลย แม้แต่นิดเดียว ทั้งที่คนเยอะมากๆ ต่างจากบ้านฉันที่ใครเร็วใครได้ เห็นแล้วรู้สึกเคารพคนไทยมาก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าไม่มีเสียงดังในรถไฟ ทุกคนก็จะเงียบกันหมดเลยนะ หรือว่าท่านต่อมาครับมากล่าวว่าโอ้โหพระเจ้ามันจริงมากเลย ทุกคนควรเรียนรู้จากประเทศไทย หรือว่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับ แสดงความเห็นว่าแล้วไม่มีการสบตากันเลยตอนเดินเข้ารถ ทุกคนตกลงกันโดยไม่พูดอะไร ซึ่งจะเคารพพื้นที่กันและกัน แล้วก็มองแค่โทรศัพท์ตลอดเวลา ฉันรักกรุงเทพ หรือว่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่า เขาว่าคนอังกฤษเนี่ยชอบต่อคิว แต่รถไฟใต้ดินในลอนดอนทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอน คอมเมนต์ต่อไปครับ กลายเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติว้าว ทั้งที่ควรเป็นเรื่องปกติ หรือว่าท่านต่อมานะครับ ก็มาเล่าประสบการณ์อีกนะครับ เคยมีวันหนึ่งฉันรีบมาก กลัวตกขบวน BTS แต่พอเห็นทุกคนยืนอยู่ในเส้นไม่เบียดไม่แย่งกัน ฉันเลยรู้สึกว่าไม่ต้องรีบก็ยังได้ขึ้นนะ แถมรู้สึกปลอดภัยและสงบใจกว่าตอนอยู่ที่ลอนดอนเยอะเลย หรือว่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มากล่าวว่ามัน ไม่ใช่แค่เรื่องของการต่อคิว แต่คือการให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกัน คนไทยไม่จำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่มายืนควบคุม เพราะว่าทุกคนมีวินัยในตัวเองอยู่แล้ว อันนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจจริงๆ หรือว่าท่านนี้นะครับมากล่าวเสริมว่าสิ่งที่ทำให้ผมอึ้งตอนมาไทยก็คือ ไม่มีเสียงพูดคุย ไม่มีการโทรศัพท์เสียงดัง ในรถไฟฟ้าทุกคนนั่งเงียบ ดูโทรศัพท์ หรือว่าหลับเบาๆ คือมันสงบมาก จนรู้สึกว่าเป็นอีกโลกหนึ่งเลย จากที่ผมคุ้นเคย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ มาคอมเมนต์ว่าใช่เลย คนที่หยาบคาย หยิ่ง และพูดจาแย่ มักจะเป็นนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะจากอินเดีย หรือว่าท่านนี้นะครับมากล่าวว่า บนถนนอีกอย่างนะครับ ห้ามบีบแตรนะครับ คนไทยมีมวยแน่ๆ คอมเมนต์ต่อไป คนไทยมีระเบียบวินัยและสะอาดมาก หรือว่าท่านนี้นะครับมากล่าวว่าคนไทยอดทนมากเลย คอมเมนต์ต่อไปครับทำให้คนบนรถไฟฟ้าใต้ดิน ดูเหมือนหมาบ้าเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ แบบนี้ ไม่มีทางเกิดขึ้นที่เชฟฟิลด์แน่นอน ซึ่งในคลิปนี้นะครับมีคนเปรียบเทียบนะครับในประเทศอังกฤษเยอะเลยนะครับ ในขณะที่ท่านต่อมาครับมาคอมเมนต์ว่า เพราะว่าเรานับถือกันและหวังว่าประเทศอื่นจะทำแบบเดียวกัน หรือว่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับคอมเมนต์ว่าฉันสังเกตว่าแม้แต่เด็กๆวัยรุ่นหรือว่าผู้สูงอายุก็ยืนรอต่อคิวแบบไม่เบียดกันเลยมันสะท้อนให้เห็นว่าระบบการสอนของไทยต้องปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัยมาอย่างดีจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับสิ่งที่แปลกใจคือถึงแม้ว่าจะไม่มีใครพูดอะไรแต่ทุกคน เหมือนรู้โดยอัตโนมัติว่าต้องรอให้คนในรถออกมาก่อนแล้วถึงจะเข้าไปไม่มีใครผลักไม่มีใครเบียดต่างคนต่างเว้นพื้นที่ให้กันมันน่ารักมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับไทยมาเลเซียสิงคโปร์เราเป็นเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อไปครับถ้าแซงคิวมวยมาแน่นอน หรือว่าคนนี้ครับมากล่าวว่าไอดอลของไทยก็คือญี่ปุ่นหรือว่าท่านนี้นะครับก็มาแซวนะครับเราโหดเฉพาะบนถนนเท่านั้น หรือว่าคนนี้ครับก็มากล่าวว่า หลังจากใช้ชีวิตในกรุงเทพอยู่หลายเดือนฉันเริ่มเข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงสามารถจัดการชีวิตในเมืองที่วุ่นวายได้เพราะว่าทุกคนมีระบบในตัวเองและให้ความร่วมมือโดยไม่ต้องมีใครบังคับ คอมเมนต์ต่อไปความมีระเบียบวินัยของคนไทยในการใช้รถไฟฟ้าไม่ได้แค่ทำให้การเดินทางมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ยังทำให้รู้สึกว่าเราอยู่ในสังคมที่ปลอดภัยและเคารพกันจริงๆซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากในเมืองแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปครับโอ้พระเจ้าจริงสุดๆฉันประทับใจมากที่กรุงเทพสิงคโปร์ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันเคยเจอชาวต่างชาติที่มาเมืองไทย ไม่เคยมีใครยืนต่อคิวเลย แต่พอเห็นคนไทยยืนต่อคิว เขาก็ทำตามนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ แม้แต่ญี่ปุ่น โดยเฉพาะสถานีชินจูกุ คนก็รอไม่ได้นิ่งเหมือนคนไทยเลยนะ หรือว่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับ แสดงความเห็นว่าตั้งแต่อนุบาลเลย ครูจะลงโทษเรา ถ้าเราไม่เข้าแถวหรือว่าส่งเสียงดัง และท่านนี้ครับก็มากล่าวว่าบางทีคุณอาจจะยังไม่เคยเจอชั่วโมงเร่งด่วน โดยเฉพาะที่สถานีสยาม หรือว่าตามสถานีกลางผลักกันหนักมาก ออกยากเลย แต่ต้องยอมรับนะว่ายังเป็นระเบียบกว่าคนฟิลิปปินส์และท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ฉันเคยเผลอเดินเส้นลูกศรเข้าไปนิดเดียว แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าคนรอบๆเนี่ยส่งสายตาเตือนเบาๆโดยที่ไม่พูดอะไร มันทำให้ฉันกลับไปยืนในเส้นโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะว่ากลัวนะ แต่เพราะว่ารู้สึกอยากให้เกียรติกัน หรือว่าคนนี้ครับมากล่าวว่า ผมกับเพื่อนเพิ่งกลับจากญี่ปุ่น แล้วได้มาลองใช้ BTS ที่กรุงเทพ เพื่อนผมถึงกับบอกว่าที่นี่ดูเรียบร้อยกว่าหลายสถานีในโตเกียวอีก ทุกอย่างดูลงตัวและไม่วุ่นวายเลย เป็นอะไรที่ภูมิใจแทนคนไทยจริง ๆ หรือว่าท่านนี้ครับก็มาแซวว่า แต่อย่าเลียนแบบการขับรถในไทยนะ แทรกปาดเบียด คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่แหละ คือเหตุผลที่ฉันรักประเทศนี้มาก คนไทยน่ารักสุดๆ คอมเมนต์ต่อไปครับมากล่าวว่า กฎหมายของเราอ่อนแอ แต่กฎหมายทางสังคมแข็งแรงมาก ถ้าคุณทำอะไรผิดหรือว่าไม่ให้เกียรติกัน จะถูกถ่ายวิดีโอแล้วถูกโพสต์ลงโซเชียล และคุณจะมีปัญหา ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความรู้สึกอย่างไรบ้างก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ